Loira, vem balançar kuduro, oi, oi, oi.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดไลค์อิโมจิใน Facebook นะคะ โดยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าคลิปได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนนะคะ มาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านนะคะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย แต่ถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะจะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ เมื่อทุกคนสมัครกันเสร็จแล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเนาะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะ เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์อีโมจิเนาะ ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการ เลื่อนหาเป็นเพิ่มยอดไลค์อีโมจิกันได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งของบัญชีคนไทยนะคะ กับต่างชาติเนาะเราใช้เป็นของไทยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือกบริการที่เราต้องการหาเป็นเพิ่มยอดไลค์ที่เป็นอีโมจิได้เลยนะคะ เราจะเอาเป็นรูปหัวเราะแบบนี้เลยเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ นำลิงก์มาวางใส่จำนวนที่เราต้องการแล้วเราแค่ ห้าสิบ ก็พอนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบแปด นาที ค่าใช้จ่ายเอ่อประมาณ สิบแปด บาทเนาะ จากนั้นให้กดส่งกันได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลย สำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึง สาม ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code Wallet ทุกธนาคารเนาะ เติมขั้นต่ำ สิบ บาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะคะ ช่องทางที่สอง ซองอั่งเปา Wallet นะ เติมขั้นต่ำ สิบ บาท สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ และช่องทางสุดท้าย True Money Wallet เนาะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาทขึ้นไปได้เลย เมื่อเราใส่ยอดเงินเข้าไปแล้ว มันก็จะคิดค่าธรรมเนียมให้เราแบบนี้อัตโนมัติเลยนะคะ ต่อมาในส่วนของบริการก็จะมีให้เลือกไม่เยอะเนาะ หลักๆเลยก็จะเป็นของ ไอ จี Facebook YouTube Twitter TikTok นะคะ และจะมีของแพลตฟอร์มอื่นๆให้ด้วยเนาะ ตรงนี้ก็จะรวบรวมทั้งเรทราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดแล้วก็เวลาเฉลี่ยไว้ให้นะคะ ชอบบริการไหนก็สามารถที่จะมาเช็คราคากันได้เลยเนาะ ต่อมาในส่วนของประวัติการสั่งซื้อสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ ก็จะมีให้ทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการและก็สถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวช่วยเหลือนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คเอ่อสำหรับใครที่มีปัญหาเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อนะคะ การชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆเนาะสามารถที่จะเข้ามาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลย จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันนะคะ และช่องทางสุดท้ายนะคะ การแนะนำเพื่อนเพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียน ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่เราได้ให้ไป ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลย จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือหน้าตาเว็บไซต์ Spesmm ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดไลค์เราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะยอดหัวเราะของเราอยู่ที่ ยี่สิบสาม นะคะก็จะลองรีรอบหนึ่งนะ นี่นะคะจาก ยี่สิบสาม เองตอนนี้ก็กระโดดขึ้นมาเป็น หกสิบ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วเนาะสำหรับใครที่สนใจนะคะเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Loira, vem balançar, kuduro, oi, oi, oi.